สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็คงจะมาดูภูมิปัญญาชุมชนในก๋านปลูกกล้วยนะครับเนาะ ตี้เปิ้นขายหน่อกั๋นนะครับเนาะ อันนี้เป๋นต้นนะครับ ลำต้นของกล้วยตี้ปลูกไว้ประมาณสักเดือนป๋ายนะครับเนาะ เรามาดูนะครับ นี่ มันจะออกตัดโคนเลยนะ หันก่อครับเนี่ย ปลูกกล้วย ปกติหน้านี่นะ เขาต้องปลูกกล้วยเป๋นหน่อตัดนะครับ คือมันแทงยอดใหม่นะครับเนาะ นี่ก็ เดี๋ยวมาดูในส่วนของ นี่ก็นี่แข็งเลยนะ เนี่ย มันนอนบ่ได้เนี่ย มันก็แตงยอดนะครับ มันจะแข็งแรงนะครับเนาะ ถ้าเกิดเอาหน่อแก่เกินไปก็บ่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็เหมือนกับเอาคนเฒ่าไปปลูกอะ เขาต้องคัดหน่อแบบรุ่นๆ หน่อยนะครับเนาะ ในก๋านปลูก นี่ งามขนาด อันนี้ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ทุกสองติ๊ดเลยนะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวจะปามาดูนี่แหมอันนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป๋นปลูกหน่อตัดเหมือนกั๋นนะ นี่ ยอดก็จะเริ่มแตง ปลูกไปประมาณสักเกือบเดือน 2 เดือนแล้วนะครับเนาะ นี่ ไล่ออกไปเลยเนี่ย หันก่อ นี่ หลังจากปลูกไปถ้ามันแตกนี่นะ เอาพยายามตรงนี้ ดูในความแข็งแรงของหน่อกล้วย ถ้าเกิดตังเหนือมันชอบปลูกหน่อสูงเนาะนะครับ ภาคกลางมันจะปลูกหน่อตัด นี่ก็มาดูนะครับ ก็งามเลยเนี่ย หันก่อนะครับ ในก๋านดูแลกล้วยเนี่ย ที่จริงเขาต้องเอาเขาบกนะครับเนาะ มาพรวนรอบๆ ตัวเนี้ย รอบๆ ตัวเนี้ยนะครับ รอบๆ เลย คือพูนนะครับ คล้ายๆ เจดีย์นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยทุกสองติ๊ดอะ น้ำสำคัญตี้สุดเลยนะครับเนาะ หันก่อใบมันเริ่มเนี่ยละ อันนี้เป๋นกล้วยน้ำว้านะครับเนาะ พันธุ์นี้เครือประมาณสัก 18 ถึง 20 หวีนะครับ หนึ่งหวีก็มี 18 ถึง 20 ลูกเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเนาะ เรายินพอดีบ่ได้เอาจอบเอาเสียมมานะครับเนาะ นะครับ แปลงนี้ก็ปลูกไปเยอะอยู่นะครับเนาะ ประมาณ 400 500 นะครับ ปลูกกล้วยหน่อตัดนะครับ เดี๋ยวจะปามาดูแหมอันนึ่งนะครับ คือหันดีๆ นะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกั๋น กาบเนี่ยมันจะเหี่ยวนะครับ เพราะกล้วยอะ กล้วยจริงๆ ตั้งไอ้ตั๋วกล้วยจริงๆ มันเป๋นน้ำนะครับเนาะ ข้างในเนี่ยนะ มันจะเป๋นน้ำ ถ้าตากแดดเมินๆ ไปมันก็จะเป๋นลักษณะเนี่ย นี่ก็ ถ้าปลูกต้นสูงอะ รากกว่าจะเดินมันจะเวลาเมินๆ นะครับ แล้วเป๋นเดือน อันนี้ฮดน้ำกู้วันนะ ถ้าเกิดฮดน้ำกู้วัน ถ้าบ่ฮดน้ำเลยนี่ก็จะเป๋นปัญหานะครับเนาะ มันจะเจริญเติบโตจ๊านะครับ นี่ ใบมัน ลักษณะทรงของใบกล้วยนี่ดีขนาดเลยนะครับ ปลูกหน้านี่เดี๋ยวมันจะออกหน้าตี้แบบแปลงๆ เลยนะ หน้าฝนเข้าพรรษาหน้าอย่างเงี้ยนะครับเนาะ หน้านี่คนปลูกน้อยไง เพราะกล้วยมันจะออกต๋ามเวลาตี้เขาปลูกนะ นี่นะครับ นี่จะปาไปดูแหม ตี้นึ่ง อันนี้จะเป๋นหน่อกำลังโผล่ กำลังแมนนะครับเนาะ นี่ ตี้จริงฝั่งนี่นะ นี่ กาบมันอยู่ฝั่งเพ นี่ กาบอยู่ฝั่งเพ หันก่อ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูเนี่ย มันจะออกด้านข้างนี่นะครับ ออกด้านข้างนี่เลยนะครับ แตงมันนี่ หันก่อ อันนี้ก็ใจ๊ปุ๋ยยูเรียก็ได้ 4600 กล้วยมันชอบปุ๋ยขี้ไก่นะฮะ ถ้ามีขี้ไก่พันไข่จะยอดเยี่ยมมากเลย อันนี้ก็เอาดินตั๋วนี้กลบไปนะครับเนาะ ต๋อนนั้นเปิ้นบ่ได้ไถพรวนหื้อมันดินแบบละเอียดละเอียด ถ้าเกิดไถแบบดินละเอียดนี่จะดีมากในก๋านปลูกกล้วยนะครับเนาะ เนี่ย อ้าว เดี๋ยวไปดูต้นนี้อีกอันนึ่ง ต้นนี้ดินความชื้นค่อนข้างดีนะครับเนาะ เนี่ย ความชื้นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็นี่งามขนาดเลย นี่ นี่ก็งามเหมือนกั๋นนะครับเนาะ เดี๋ยวตกแต่งกาบมันหน้อยเต๊อะนะครับ จริงๆ เฮาแต่งบ่แต่งก็ได้นะ ปล่อยต๋ามธรรมชาติก็ได้ นี่ก็กาบมันจะ ข้างนอกมันจะหลุดออกหมดเลยนะครับ เป๋นกล้วยน้ำว้านะครับ เรามาดูอันนี้กันนะครับ นี่ออกตั้งหลายหน่อนะเนี่ย ปลูกหน่อตัดสามหน่อบนสี่หน่อเลยนะครับ นี่นะครับ ในก๋านปลูกก็ต้องใส่ใจ๋ดูแลนะครับเนาะ นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบตรงนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ